สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Donut Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม SAKURASchoolSimulator ค่ะผู้สมนี้เราจะมาทำเล่นด่านสวนสนุก1 วันนี่ค่ะ จะเป็นอย่างนั้น จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ซึ่งถ้าเราสามารถไปได้เราจะได้เงินก้อนใหญ่มโหฬารนะคะเขามันถังใหญ่แล้วก็3 ก้อน 3 ก้อนไม่ก็2 ก้อนจะไม่ค่อยจะถนัด โอเค เริ่มที่จุดสตาร์ทเลยปึ้ง ชึบ เฮ้ย มันเหมือนเกมแบบว่าอะไรอ่ะ ใน Roblox นะคะ จำชื่อไม่ได้ โอ้โห ต่อไปเป็นลูกบอลเราต้องวิ่ง เราวิ่งเลยได้ไหม ถ้าเราวิ่งไปมีเสียว มีสิทธิ์ตกนะคะ แล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่ ไม่ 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 เราจะไม่ตก ชึบ ถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่หน้าตาเรา แต่เราก็ไม่ย่อยอแพ้ โอ้โห มันแบบว่าทั้งบาง โอ้โห บางสุดยอด ว้าย ติด นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้เลือกสี ไปสีไหนดีทุกคน สีนี้ดีกว่า เอาไม่ได้ สีนี้ เอ้ย ได้ เราชอบสีม่วง หุยได้ หู สีที่เราชอบนี่แหละ จะดีสุด หู ให้เดินตรงไป โอเค ทำได้อยู่แล้ว วิ่งไปเลย ใครจะกลัว แต่วิ่งต้องให้ตรงนะ ว้าย เกือบไม่ตรงอ่ะ กระโดดเลย ยี่ ว้าย ข้ามเลยค่ะ รออะไร สีก้อนเอง แต่ทำไมเขาเรียนไม่ตรงกันเลย อันนี้เราเอามาจาก ID เราบอกว่าแจก ID สวนน้ำนะคะ เราก็อยากได้แบบนี้นี่แหละที่มันเป็นด่านๆเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เฮ้ย ให้เลือกเหรอ เฮ้ย เราไม่อาจเลือกได้ อ้า อุ๊ย รอด เราอยู่ระดับเดียวกันไหม สีเขียวเหรอ ไม่ แต่เราไปเริ่มใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาจุดนี้นะคะ ไปก่อน ทุกคนเรามีอะไรจะบอก ก็คือมันมีจุดนี้ใช่ไหมเราถึงตรงไหน อ๋อถึงตรงนี้ มันมีจุดนี้ใช่ไหม มันน่าจะ save เราไว้แล้วเรา ถ้าเราตกลงไปเราก็จะมาอยู่จุดนี้ โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้น เอ๊บ เอ๊บ ตรงไปหมดเลยเหรอ ชอบสีม่วง สีม่วงค่ะ ไม่ได้ ไปจุด save นะคะ อันนี้น่าจะเป็นจุด save save สุดยอดสุดใจ ไว้กับตก save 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 ตัวเราไว้นะคะ ไม่ได้ save ใคร ย่า save แล้วนะคะ นี่ save ตก ก็คือเรากดกระโดดไม่ตรงเหรอ ทำไมมันไม่กระโดดให้เรา เชฟโอเค save ตัวเราแล้วนะคะ แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดดไป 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 เยอะ ฮึบ ชึบ โอเค กระโดดไปตรงๆเลย สีรุ้งนะคะ เป็นสีที่สวยงาม แต่ไม่มีสีม่วง เสียดายจังเลย ไม่มีสีม่วง โอเค ไปจุด save โอเคนะคะ แล้วก็ต้องกระโดดต่อนะคะ กระโดด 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 ตะโกนหน่อยทุกคน กระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด นะคะ save ก็คือเรา โอ้ ตอนแรกก็นึกว่า เอ้า อ๋อ เราต้องไปถึงข้างบนนู่น ถึงจะได้เงิน โอ้โห เห็นเงินร้อนตาเลย ตาร้อน ตาร้อนนะคะ ตาร้อน ตามันร้อน มันร้อนจังเลย วันนี้อากาศร้อนอ่ะนะคน อากาศร้อนตาก็เลยร้อนเงิน ร้อนเงิน ไว้ ถ้าเราจะตกเราสามารถซิดได้ โอเค save ตัวเราไว้ save ก็คือ save อุ้ยนั่งเอาไว้ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก อุ้ย เป็นท่อ ดีจังเลย save อย่างรวดเร็วทันใจ ฮึบ ไปทางไหนดี ข้ามเลยได้ไหม save นะคะ เราก็ไปตามที่เขาบอก วิ่งเลยอ้าเกือบตก นี่ตรงนี้อ่ะหุย ไม่ใช่ เรามองผิดอันนะคะเข้าใจผิดหน่อยค่ะทุกคน ถ้าเรามองไกลๆจุดมันจะแบบว่าเล็กมาก นะคะ ชึบ อันนี้ให้เดินตามเส้นนะสิ ชึบ ชึบโอเค วิ่งง่าย ทุกคนเอาใหม่นะ เขาอาจจะเรียนไม่ตรงกันก็ช่างเถอะ ชู อ้าวไปจุด save มันก็จะ save ให้เราตรงนี้เฉยๆ ปึ๊บ ชึบ เราเล่นไปตัวแล้วล่าสุด โอเค มันคืออะไร ก็คือที่ให้เราเหยียบนี่แหละแต่มัน รูปร่างอะไรเราก็แบบว่าไม่เข้าใจนะคะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะอุ้ย ไปตรงหัวใจเลยวิ่งไปเลยเย้มันวิ่งได้อ้าตก ไปจุด save ค่ะตรงนี้คือจุด save จุด save save super save อะค่ะคน super save วิ่งอีกครั้ง กระโดด ถ้าตรงนี้เขาเว้นไม่เข้ากันนะคะ ประเด็นไอเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลย กระโดดข้ามยุค โอเคกระโดดกระโดดไปกระโดด อีก เฮ้ยต้นคริสต์มาสปะเนี่ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรมันคืออะไร โอเค ถึงแล้วต่อไปเราต้องเหยียบโต๊ะอาหารนะคะเหยียบโต๊ะอาหาร โอเค save ว้ายตกไม่เป็นไรเรา save ตัวเราไว้อยู่ save ไว้อยู่ เอิบ โอ้โอ้เกือบตกเกือบตก โอเคนะคะต่อหุยชั้นเรียนนี่คือชั้นเรียนใช่ไหม ไม่ใช่มันคือ ล็อกเกอร์ มันไม่ใช่ล็อกเกอร์มันคืออะไรอ่ะ ชั้นวางของชั้นวางของ ขึ้นไปอู้ง่ายมากเลยอันนี้ง่ายสุดๆ โอ้ยตกคนก็คือแบบว่ามันตก เฮ้ยเราต้อง กลานไปตรงนั้นมากเลยตกละเราต้องตั้งใจมากกว่านี้ ก็คือเรา save ไว้อยู่เราก็เลยรอด ว้ายมันไม่เดิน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 อ้า ว้ายรัด รัดรัด รัด ข้ามนะคะ มันมีกระจกมันไม่ให้แบบว่า ฮู้ขนาดนินจา ยัง จะ อุ้ย ยังจะอะไรไม่รู้นะคะไปให้เงินเลย โอ้โห นี่แหละสวรรค์ของคนที่ต้องการเงินมากที่สุด ว้าวอ้าวไม่ลื่นก็มันไม่ใช่สไลเดอร์เนาะคุณ เย้ ยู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  โอ้โหเงิน3ก้อนอุ๊ยขยับได้ด้วย จะหยิบไม่ได้เงินปลอมนะคะเงินปลอมเขาเอามาจากเฉยๆเย่ต่อยเงิน ต่อยเงินแล้วล่าสุด เราจะขึ้นไปบนเงินที่สูงสุดนะคะ ยังขึ้นไปไม่ได้ว้าย นานไปหน่อย อุ้ยเงินจะตกแต่ไม่ตก โอ้ยตกแล้ว โอเคเราจะขึ้นไปบนเงินนะคะ นี่บ้านเราจะได้รวย โอเค ปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายก็คือแบบว่ามันก็ออกดีไซน์ดีนะคะมีแบบนี้ด้วยทุกคนมีแบบนี้อะคล้ายๆแบบว่า Squid Game แต่มันก็ไม่ใช่ Squid Game นะตรงนี้อะก็คือเราต้องลุ้นนะคะลุ้นระทึก ว่าเราจะถูกหรือจะผิด มาปุ๊บผิดเลยนะมาตรงนี้อ้าวคิดว่าจะไปเริ่มใหม่แต่นะสังเกตตรงนี้ เราคือว่าจุด save ก็เล่นไป เล่นไปแล้วนั่นนะก็เลือกสีที่ตัวเองชอบก็ผิด ต้องเลือกอันนี้เขาก็ออกดีไซน์ดีนะคะแล้วก็มีนี้ด้วย มีอุ้ยผิดอ้าวถูกเอ้ยผิดผิด ออกดีไซน์นี้มาด้วยนะคะนี่ให้แบบว่าอุ้ยเลือกอันไหนดีอันไหนเอาเลือกผิดไปนี่สีที่ชอบมีด้วย หุยเดินได้ไงเมื่อกี้โอเคนะคะปิดคลิปกันปิดไปแล้วนะคะทุกคนแล้ว สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย